ทีนี้ยังมีปัญหาที่จะต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังอยู่อีกว่า มีหลายๆท่านมาถามว่า ในขณะที่ตั้งใจพิจารณาอะไรอยู่เช่น พิจารณากายคตาสติเป็นต้น แต่เมื่อจิตสงบลงไปแล้วแทนที่จิตจะพิจารณาอยู่ที่กายคตาสติ กลับไปเอาเรื่องวิชาความรู้ที่เราเรียนมาทางโลก มาค้นคว้าพิจารณาอยู่ พิจารณาไปตามกระแสแห่งวิชาที่เราเรียนมาตามหลักวิชานั้นๆ แต่รู้สึกว่ามีสติสัมปชัญญะรู้ทันความคิดอ่านอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นจิตของเราจะดำเนินผิดไหม ถ้าหากว่าสิ่งใดเกิดขึ้นในขณะที่เรามีสมาธิมีสติสัมปชัญญะพร้อม แม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจจะรู้ก็ตาม เป็นสิ่งอื่นซึ่งปรากฏขึ้นในขณะที่จิตมีสมาธิมีสติสัมปชัญญะพร้อม เมื่อสิ่งนั้นปรากฏขึ้นมาเราอย่าไปถือว่าจิตของเราเดินทางผิด ให้ยึดเอาสิ่งที่จิตกำลังพิจารณาค้นคว้าอยู่ในปัจจุบันนั้นเป็นอารมณ์ไปเลย ไม่ต้องย้อนกลับมาหาเรื่องกายคตาสติอีก เพราะเมื่อจิตสงบลงไปแล้ว วิถีจิตหรือสมาธิของเรามันจะกลายเป็นอัตโนมัติสามารถที่จะเหนี่ยวเอาสิ่งใดซึ่ง เป็นปัญหาข้องใจอยู่ มาเป็นเรื่องพิจารณา ถ้าหากเรามีสติรู้ทันสิ่งนั้นๆอยู่ตลอดเวลา เป็นว่าจิตของเราไม่ได้เดินทางผิด เพราะวิชาความรู้นั้นก็เป็นอารมณ์ซึ่งเราได้มาจากการ รู้เห็นด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอายตนะภายในท่านจัดเป็นธรรมะหมวดหนึ่ง สิ่งที่เรารู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไปรวมรู้อยู่ที่ใจอย่างเดียว สิ่งนั้นก็ย่อมเป็นธรรมะฝ่ายสภาวะธรรมควรที่จะยึดเป็นอารมณ์พิจารณาได้ แต่การพิจารณานั้นไม่ได้หมายเอาว่าเราจะต้องพิจารณาให้มีความรู้จึงจะใช้ได้ เพียงแต่จิตสัมผัสรู้สิ่งนั้นๆเรามีสติรู้ทัน แม้ว่าจิตของเราจะไม่สำคัญมั่นหมายสิ่งนั้นว่าเป็นอะไรก็ตาม เรากำหนดหมายเอาแต่เพียงแค่ว่าจิตมีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ปฏิบัติไม่ควรที่จะไปตั้งใจ หาเรื่องมาคิดโดยเจตนา ถ้าเผื่อว่าจิตของเราคิดขึ้นมาเองเราทำสติรู้ไป เพราะ ถ้าหากสมาธิเกิดขึ้นเรามีสติสัมปชัญญะรู้พร้อมอยู่ที่จิตแล้ว อะไรเกิดขึ้นภายในจิตเราเพียงแต่รู้ บางทีเมื่อเราตั้งใจรู้สิ่งรู้มันก็หายไปแล้วจิตว่าง เมื่อจิตว่างก็รู้อยู่ที่ความว่าง เมื่อว่างไปได้สักพักหนึ่งจิตย่อมเกิดความคิดเกิดความไม่ว่างขึ้นมาเราทำสติไล่ตามอยู่ตลอดเวลา จิตมีความคิดรู้อยู่ที่ความคิดจิตว่างรู้อยู่ที่ความว่าง ฝึกหัดทำสติเพียงอย่างเดียวเท่านั้น สิ่งที่เราต้องการจากการภาวนานี้ แม้ว่าเราจะทำสมาธิได้ดีวิเศษสักปานใดก็ตาม หรือเจริญปัญญาให้คล่องตัวมีปัญญาความรอบรู้ หรือจะมีความรู้มากมายก่ายกองสักเพียงใดก็ตาม แต่จุดมุ่งหมายอยู่ที่การสร้างสติสัมปชัญญะ เพราะธรรมทั้งหลายรวมลงสู่ความ ถ้าเป็นฝ่ายกุศลธรรมก็รวมลงสู่ความประมาทความไม่ประมาท เมื่อเราจะถามว่าความไม่ประมาทคืออะไรคือความไม่ปราศจากสติ คือความมีสติ ธรรมอกุศลทั้งหลายรวมลงสู่ความประมาท เมื่อถามกันว่าความประมาทคืออะไร ก็คือความขาดสติ เพราะฉะนั้นความข้อนี้จึง เป็นการส่องความให้กระจ่างแจ้งว่าการปฏิบัติธรรมทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อสร้างสติสัมปชัญญะ สร้างสติสัมปชัญญะจนมีพลังพร้อมเป็นสติวินโยเฝ้าอยู่ที่จิตตลอดเวลา เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะรู้พร้อมเฝ้าอยู่ที่จิตตลอดเวลา เราก็จะมีสติเป็นผู้นำอยู่ในจิต ผู้ที่มีสติเป็นผู้นำอยู่ในจิตย่อมมีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็มีพุทธะอยู่ในจิตเพราะเรามีรู้อยู่ในจิต เมื่อพุทธะตัวนี้มันจะมีพลังแก่กล้าขึ้น จนกระทั่งสติมีความเข้มแข็งและละเอียดยิบ มีพลังที่ไม่หวั่นไหว จิตของผู้ภาวนาก็จะกลายเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน การเข้าถึงพระไตรสรณคมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็พร้อม เราจะได้ความเชื่อมั่นในโอวาทคำสั่งสอนของพระตถาคตเจ้า นิวิทสัทโธมีความมีศรัทธาเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัย นิวิทเปโมมีความรักมั่นในคุณพระรัตนตรัย อัตตาทีปะมีตนเป็นเกาะอัตตสรณามีตนเป็นที่พึ่ง เพราะตนของตนกลายเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วด้วยประการฉนี้ จิตวิญญาณและร่างกาย มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว จิตวิญญาณและร่างกาย มีอารมณ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เมื่อจิต วิญญาณอันนี้ ไปเที่ยวยึดอะไรเปะปะไปโดยไม่มีความมั่นใจ เป็นโอกาสที่ให้ เป็นช่องโหว่ที่ทำให้วิญญาณอื่นเข้ามาแทรกสิงได้ เช่น โดยปกติคนเรามีจิต มีวิญญาณที่จะ ไปเที่ยวยึดอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ หาอะไรยึดมั่นเป็นที่แน่นอนไม่ได้ พออะไรผ่านเข้ามาก็ยึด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  ในเมื่อจิตวิญญาณของเราไปยึดสิ่งอื่นจิตวิญญาณของเราก็กลายเป็น อะไรเป็นสิ่งที่ไม่เป็นตัวของตัว เมื่อไม่เป็นตัวของตัว จิตวิญญาณก็ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวอย่างมั่นคง เพราะงั้นอุบายวิธีที่ทำให้จิตวิญญาณอันนี้มีที่ยึดอย่างมั่นคง เราจึงมาฝึกกรรมฐานด้วยวิธีการต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านอบรมสั่งสอน เมื่อเราไม่มีสิ่งยึดอย่างเหนียวแน่น มันก็กลายเป็นจิตวิญญาณที่โลเล ยึดโน่นบ้าง ยึดนี่บ้างจับนี่วางโน่นจับโน่นวางนี่ ไม่มีความมั่นคงในสิ่งที่ยึด จึงเป็นช่องโหว่ให้วิญญาณอื่นเข้ามาสิงได้ ดังนั้นปัญหาที่ว่า จิตวิญญาณเนี่ย มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ก็มีอารมณ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวโดยทั่วไป ผู้ปฏิบัติธรรมที่จะให้ได้สรณะที่พึ่งอย่างแท้จริงต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวเป็นพิเศษ เราจึงมีการปฏิญญาณตนถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทุกโอกาสที่เราทำความดี ถ้าจิตของท่านผู้ใดมายึดมั่นอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างเหนียวแน่น โดยไม่หวั่นไหว วิญญาณต่างๆไม่มีโอกาสที่จะเข้าประทับทรงได้ แม้แต่สำนักทรงที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในกรุงเทพ เคยนิมนต์พระบางองค์ซึ่งเป็นนักปฏิบัติเข้ามาร่วมพิธีการ บางองค์พระท่านนั้น นึกสนุกขึ้นมาก็กำหนดจิตดูว่าจะมีเจ้ามาทรงจริงหรือเปล่า เมื่อกำหนดจิตทำจิตสว่างไสวขึ้นมาแล้วมองเห็นเจ้าแห่กันออกมาจากศาล ผลักกันล้มลุกคลุกคลาน แย่งกันจะเข้ามาประทับทรง พระคุณเจ้าเกิดรำคาญกลัวเจ้าจะตีกันหัวล่างข้างแตก จึงกำหนดจิตห้ามไม่ให้เจ้าเหล่านั้นมาทรง ทำเอาเจ้าสำนักต้อง ประสบกับความล้มเหลว เพราะได้ประกาศไปแล้วว่าจะเชิญเจ้าโน้นเจ้านี่มาประทับทรง เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านผู้ใดมายึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอย่างเหนียวแน่น จิตของเราก็มีสรณะมีที่พึ่งมีที่ยึด เมื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เรายึดอย่างเหนียวแน่น ภายหลังมาจิตของเราจะกลายเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำสมาธิจิตสงบสว่างลงไปเมื่อไหร่ เราอยากจะมาไปมองดูหน้าเจ้าตามสถานที่ต่างๆส่งกระแสจิตไป แล้วจะมองเห็นเจ้าทั้งหลายนั่ง ดวดเหล้ากันอยู่เป็นแถวๆ ปัญหานี้ขอให้คำตอบนี้ นมัสการถามนี่เป็นปัญหาข้อสอง เรื่องเข้าทรง อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเข้าทรงอีกเหมือนกัน บอกว่าเป็นหลวงพ่อโตหลวงพ่อพรหมรังสีเทพ พระพรหมหลวงปู่ต่างๆและบอกว่าจะไม่เกิดอีกแล้ว แท้จริงอย่างไร อันนี้เรื่องปัญหาเหล่านี้ ไม่อยากจะตอบให้มันกว้างขวาง เป็นว่าผู้นับถือพระพุทธศาสนาของเรา แบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งยึดพระไตรสรณคมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริง โดยมีนโยบายที่จะสร้างตัวเอง ให้มีภูมิจิตภูมิใจเป็นอิสระอยู่เหนืออำนาจของสิ่งทั้งปวง และอีกพวกหนึ่ง ปฏิญาณตนเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาจริงศาสนา แต่ว่าเมื่อการประพฤติหรือจิตใจยังหวังพึ่ง หลวงพ่อพระพรหมพระเทพพระอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็ เป็นความพอใจหรือความสมัครใจหรือความเชื่อมั่นของท่านเหล่านั้น ไอ้เรื่องอย่างนี้ถ้าพูดมากไปก็คล้ายๆกับว่าโจมตีกันหรือทำลายผลประโยชน์กัน ขอบอกแต่เพียงว่าคนนับถือพระพุทธศาสนาของเราในแยกออกเป็นสองประเภท พวกหนึ่งยึดมั่นในพระรัตนตรัยจริงๆอีกพวกหนึ่งยึดในพระรัตนตรัยทั้ง หลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายด้วย เพราะฉะนั้นปัญหาที่ เกิดมีการทรงการประทับทรงอะไรต่างๆนี่ ก็มีมันอย่างปัญหาแรก เพราะ เขาเหล่านั้นยังนับถือเทพเจ้านับถือหลวงพ่อผู้หรือเจ้าโน่นเจ้านี่ในเมื่อทำพิธีทรงขึ้นมาแล้วมันก็เกิดมีการทรง ถ้าหากเราจะมั่นต่อพระรัตนตรัยกันจริงๆแล้ว ไม่มีอะไรที่จะมาเข้าทรงเราได้ ทำไมพวกนี้จึงบอกว่า เรื่องบอกอนาคตได้ เรื่องอดีตอนาคตปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอดีตเรื่องอนาคต โดยปกติแล้วไม่มีใครรู้เห็นด้วย กับผู้ที่บอกเรา ทีนี้วิถีชีวิตของคนเราย่อมมีอันเป็นไปต่างๆ ในเรื่องอดีต เช่นอย่างสมมติว่าตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเนี่ย วิถีชีวิตของเราเป็นมาอย่างไรอย่างไรพวกทรงเหล่านั้นเขาสามารถที่จะบอกได้ และเรื่องที่ว่า ในชาติอดีตเป็นอย่างนั้นในชาติอดีตเป็นอย่างนี้ เขาก็บอกได้ บอกได้นะบอกได้ แต่ว่าจะผิดหรือถูกนั้น เราก็ไม่กล้ารับรองและเขาเองก็ไม่กล้ารับรอง ถ้าอย่างสมมติว่าหลวงพ่อเนี่ย มีใครมาบอกว่า ให้นั่งดูวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วว่ามีความสุขทุกข์อย่างไร เพราะอาศัยความเชื่อถือความเลื่อมใส หลวงพ่อหลับตาลงทับ นึกอยากได้กติสวยๆโอ้ย ปู่ย่าตายายของคุณนี้ไม่มีที่อยู่เลย สั่งฉันมาบอกว่าให้ไปสร้างกติหลังสวยๆให้หน่อย ถ้าอยากได้กติญาติโยมแล้วจะต้องบอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามนุษย์ธรรมดาไม่เห็นด้วยไม่รู้ด้วย แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่พูด หลวงพ่อก็อ่านคัมภีร์พระไตรปิฎกมาบ้างพอสมควรเหมือนกัน เหตุการณ์ต่างๆที่เราได้ฟังเป็นนิทานต่างๆที่ มีปรากฏในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าท่านรู้ก่อนใครหมด แต่เมื่อไม่มีใครมาทูลถามพระองค์จะไม่เทศ เช่นอย่างเรื่องเทวดาบูชาดอกบัวขมเพียง4 ดอกแล้วไปเกิดเป็นเทวดามีสมบัติมากมาย ท่านโมคคัลลาไปเยี่ยมสวรรค์ไปเห็นเข้า ก็ไปถามรู้ความแล้วก็มากราบทูลพระพุทธเจ้าเป็นไปได้หรือคนบูชาดอกบัวขม4 ดอกไปเกิดเป็นเทวดามีสมบัติมากมาย พระพุทธเจ้าก็รับสั่งว่าโมคคัลลาเป็นพยานของเราแล้วเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุมเราจะแสดงธรรมให้ฟัง แต่ก่อนพระพุทธเจ้าไม่รู้หรือจึงไม่แสดง ทีนี้ ที่พระองค์ไม่แสดงเพราะไม่มีหลักฐานพยาน สาวกของพระพุทธเจ้าปัจจุบันที่สงสัยจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าเป็นไหนๆแม้หลักฐานพยานไม่มีก็แสดงดักไป อันนี้ขอให้คำตอบเพียงแค่นี้พูดมากไปมันทำลายประโยชน์ของคนอื่น นี่ปัญหา นี่อีกปัญหาหนึ่งผู้ที่ทำกรรมฐานนั้น จะมีแสงเหมือนกันเหมือนไฟฟ้า ออกจาก อะไร ไฟฟ้าสถิตออกจาก เสื้อผ้าและผ้าห่มนั้น เกิดเนื่องมาจากสาเหตุอะไร ผู้ทำกรรมฐานเมื่อบริกรรมภาวนาเมื่อจิตสงบลงไปเป็นสมาธิ ถ้าสมาธิอันนั้นประกอบด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา หรือยังไม่พร้อมก็ตาม แสงยุบยุบยิบยิบจะบังเกิดขึ้นปรากฏในสายตาของท่านผู้นั้น อันนี้เป็นวิสัยของผู้มีใจอ่อน แต่สำหรับบางท่านไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อจิตสงบลงไปจริงๆแล้วจึงเกิดมีความสว่างไสวขึ้น หรือบางท่านความสว่างไสวหรือแสงอย่างนั้นไม่มีเลย แต่เมื่อจิตสงบลงไปแล้วรู้สึกมีความแจ่มแจ่มกระยิมยิ้มย่องอยู่ภายในจิต อันนี้ซึ่งแล้วแต่อุปนิสัยของผู้ใดจะเป็นไปเช่นนั้น แต่ขอยืนยันว่าสมาธิที่มีพลังงานอย่างเต็มที่จะต้องมีความสว่างเป็นเครื่องหมาย หมายถึงสมาธิขั้นสมถกรรมฐานขั้นฌาน ถ้าสมาธิเดินฌานอย่างแท้จริงต้องมีความสว่างไสว ถ้าสมาธิเดินขั้นวิปัสสนามีความคิดเกิดขึ้นดับไปอยู่ตลอดเวลาแต่สติเฝ้าดูเหตุการณ์ตลอดเวลา ความสว่างไสวอย่างว่านั้น จะ มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่จังหวะของจิต มีแต่ความแจ่มๆและความรู้ทันอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นลักษณะของสมาธิที่เดินขั้นวิปัสสนา แต่มาพูดมาถึงตรงนี้ก็ขอย้ำอีกที่ว่า คำว่าฌานหรือสมาธินี่ เราพอที่จะแยกออกได้เป็นสองประเภทหนึ่งสมาธิในฌาน คือสมาธิในฌานในลักษณะ ฌานสมาบัติฌานฤาษี สมาธิในฌานฤาษีนี่เมื่อจิตสงบลงไปนิ่งแล้วมีความสว่างไสว ร่างกายตัวตนหายไปหมดจังแต่ความว่างเปล่า อันนี้คือสมาธิในฌานเพราะไม่รู้อะไร เรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน เมื่อจิตอยู่ในฌานแบบฤาษีจิตจะไปรู้อยู่ในสิ่งสิ่งเดียว เช่นอย่างเพ่งกสิณก็ไปรู้อยู่ที่อุคหานิมิต ถ้าเพ่ง อสุภกรรมฐานก็จะไปรู้อยู่ที่โครงกระดูกหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ถ้าหากว่าไม่มีสิ่งรู้จิตก็จะรู้อยู่ที่จิตแล้วสว่างไสวอยู่อย่างไม่มีจุดหมาย ร่างกายตนตัวหายไปหมด ภูมิความรู้เหตุรู้ผลอะไรต่างๆไม่เกิดขึ้นมีแต่ความว่างถ่ายเดียว อันนี้เป็นสมาธิแบบฌานฤาษี สมาธิแบบฌานฤาษีนี้เป็นบาทพื้นให้เกิดวิปัสสนา ถ้าเมื่อเราอยู่ในฌานฤาษีถ้าจิตของเราออกจากฌานฤาษี พอรู้สึกว่ามีกายปรากฏขึ้นความคิดเกิดขึ้นมาพับผู้ภาวนาทำสติกำหนดตามรู้ไป แล้วฌานฤาษีจะกลายเป็นพลังส่ง สนับสนุนจิตของเราให้เดินวิปัสสนาได้อย่างแน่วแน่ อันนี้แล้วแต่ความฉลาดของผู้ปฏิบัติ ทีนี้ในเมื่อจิตของเราถอนออกมาจากสมาธิเช่นนั้นมากำหนด หมายเอาความคิดอ่านเป็นอารมณ์เครื่องรู้แล้วก็ตามรู้ไปรู้ไปรู้ไป เมื่อเกิดวิตกวิจารขึ้นมาเมื่อไหร่คือจิตคิดเองสติตามรู้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเหมาะเจาะกันพอดี ความคิดก็คิดขึ้นสติก็ทำหน้าที่จดจ่อกันอยู่อย่างนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นวิตกเมื่อมีวิตกวิจารเป็นองค์ประกอบ เป็นองค์ฌานที่หนึ่งกับที่สอง เมื่อองค์ฌานที่หนึ่งที่สองเกิดขึ้นแล้วปีติและความสุขจะเกิดเป็นไปอาจจะไม่เกิดเป็นไปไม่ได้ ปีติและความสุขย่อมเกิดเป็นผลตามมา เมื่อเป็นเช่นนั้นจิต มีสติจดจ่ออยู่กับความคิดที่เกิดดับในปัจจุบัน กลายเป็นเอกัคคตาคือจิตทำหน้าที่ของจิต โดยไม่มี เปลี่ยนแปลง สติจิตก็ทำหน้าที่คิดพิจารณาสติก็ทำหน้าที่ของสติ แล้วลักษณะ ความดูดดื่มพระธรรมคือปีติและความสุขก็เกิดพร้อมอยู่ตลอดเวลา ความเป็นหนึ่งของจิตตามความหมายของฌานในขั้นนี้ ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งจิตโดยไม่มีความรู้ไม่มีสิ่งรู้ แต่สิ่งรู้นี่ปรากฏอยู่ตลอดเวลาแต่จิตก็หนึ่งจดจ่ออยู่กับสิ่งรู้ในปัจจุบัน เรียกว่าจิตเป็นหนึ่ง เป็นฌานที่หนึ่ง เป็นฌานในวิปัสสนาเป็นสมาธิในอริยมรรค สมาธิในอริยมรรคต้องมีสิ่งรู้สติต้องมีสิ่งระลึก เมื่อจิตผ่านฌานที่หนึ่งที่สองไปแล้ว จนกระทั่งเข้าไปสู่ฌานที่สี่ กลายเป็นฌานที่ห้าจิตถีบตัวขึ้นหนีจากร่างกายลงไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมด ในช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมดนั้นจิตอยู่ในฌานที่ห้า อากาสานัญจายตนะ เมื่อจิตหวนที่จะมายึดวิญญาณเป็นสิ่งรู้ กลายเป็นโคตรภูญาณ สิ่งรู้ของจิตปรากฏขึ้นมาทันที บางทีเปรียบเหมือนว่าจิตลอยเด่นอยู่เหนือโลกแต่มีกระแสมองดูโลกทั่วหมดทั้งโลก บางทีปรากฏมีกายตายลงไปจิตดูอยู่ที่ความตายนั้นแล้วก็รู้ไปตลอด จนกระทั่งกายที่มองเห็นสลายตัวไปไม่มีอะไรเหลือ หรือว่าบางทีจิตก็มีสิ่งรู้ที่ผ่านเข้ามามีลักษณะเหมือนเมฆหมอก มีทุกสิ่งทุกอย่างที่มาวนรอบจิตอยู่ตลอดเวลา จิตตัวนี้อยู่ในอริยมรรคเอกายโนมัคโคเขาตั้งตัว ยืนหยัดอยู่ในความสงบนิ่งเด่นสว่างไสวอยู่ และไม่มีความหวั่นไหวต่อสิ่งนั้นๆที่ผ่านเข้ามา แม้สิ่งนั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม เขาก็รู้สิ่งนั้นอยู่รู้อย่างไม่มีสมมติบัญญัติ ไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่าอะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นความรู้ในขั้นนี้ จึงกลายเป็นความรู้ขั้นโลกุตระ ความรู้ขั้นโลกุตระหมายถึงความรู้ที่ไม่มีสมมติบัญญัติ ทีนี้ในเมื่อจิตไม่มีสมมติบัญญัติที่สิ่งรู้ทั้งหลายเหล่านั้น มาจากไหน ก็จิตตัวที่ละเอียดนั่นแหละมันปรุงแต่งขึ้นมาเพื่ออบรมตัวเอง เพราะจิตปรุงแต่งขึ้นมาสังขารตัวนี้มันปรุงแต่งขึ้นมาแล้วจิตไม่ยึดมันก็กลายเป็นวิสังขาร จนแต่เพียงสิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติรู้แล้วก็ปล่อยวางไป เรียกว่าฌานในอริยมรรค ฌานในอริยมรรคนี่เรียกว่าลักขณูปนิชฌาน เพราะจิตทำหน้าที่ กำหนดรู้สิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าใครรู้เห็นธรรมะในขั้นนี้ แม้จะมองเห็นร่างกายเน่าเปื่อยผุพังจิตมันก็ไม่ว่าเน่าเปื่อยผุพัง มองเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตก็ไม่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามีแต่รู้อยู่โดยถ่ายเดียว เพราะฉะนั้นความรู้อันนี้ท่านจึงเรียกว่าสังขารขั้นวิสังขาร เป็นความปรุงแต่งของจิตขั้นละเอียด จิตที่ปรุงแต่งอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่น จึงมีประหนึ่งว่าสิ่งที่รู้สิ่งที่รู้ก็เป็นอันหนึ่งจิตตัวผู้รู้ก็เป็นอันหนึ่ง ในช่วงนี้แหละนักภาวนาทั้งหลาย จะไปเข้าใจว่าสิ่งรู้ทั้งหลายนี่มีเทพเจ้ามีอะไรบันดาลให้เข้ามา ปรุงแต่งมาให้เรารู้แต่แท้ที่จริงไอ้เจ้าจิตตัวมีปัญญาละเอียดมันปรุงขึ้นมาสอนตัวมันเอง ทีนี้ในเมื่อจิตไม่มีความสำคัญมั่นหมายสิ่งใดว่าเป็นอะไรมีแต่รู้อยู่เฉยๆยกตัวอย่างเช่น ภาพนิมิตอาจจะบังเกิดขึ้นนี่เป็นร่างศพที่เน่าเปื่อยผุพังแต่นี่เป็นร่างที่สวยงามที่สุดในขณะที่จิตรู้เห็นอยู่จิตจะไม่สำคัญ ไม่มีความเอ็นเอียงลำเอียงว่าอันนี้ดีอันนี้เสีย มีความรู้สึกเสมอกันหมด ทีนี้แม้ว่า จะไปรู้กฎของบุญของบาปอะไรต่างๆก็ดี แต่ถ้าว่าความดี ความดีไม่ปรากฏความชั่วไม่ปรากฏ เพราะในขณะนั้นจิตเป็นกลาง และเมื่อจิตเป็นกลางแล้วจิตจึงไม่สำคัญมั่นหมายในสิ่งดีสิ่งชั่ว แต่จิตจะยอมรับกฎของธรรมชาติ กฎธรรมชาติที่เราสมมติว่าบุญนี่ เป็นสิ่งพยุงดวงจิตของเราให้สูงขึ้น แต่สิ่งที่เราสมมติว่าบาปนี่เป็นกฎที่จะถ่วงดวงจิตของเราให้ต่ำลง คำว่าบุญบาปนี่หายไปหมดเพราะรู้อย่างไม่มีสมมติบัญญัติ เพราะฉะนั้นความรู้ในจุดนี้จึงเป็นอันตรายแก่นักปฏิบัติ ในเมื่อไปเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสมมติบัญญัติในที่สุด นิพพานังปรมังมันก็สูญยังไปหมดไม่มีใครสำเร็จพระนิพพาน บุญบาปที่ทำลงไปมันก็สูญยังไปหมดไม่มีอะไร สักแต่ว่าทำเท่านั้น นิยตมิจฉาทิฏฐิมันจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ เพราะงั้นนักภาวนาทั้งหลายควรระมัดระวัง ปัญหาต่อไปการทำบุญ นอกเขตบุญในพระพุทธศาสนาหมายความว่าอย่างไร การทำบุญนอกเขตบุญในพระพุทธศาสนา มีขอบเขตจำกัดเพียงแค่ว่าไปทำบุญกับนักบวชศาสนาอื่น มีความหมายเพียงแค่นี้ ทีนี้ถ้าจะถามต่อไปว่าไปทำบุญกับนักบวชศาสนาอื่นจะได้บุญไหมได้ การทำบุญไม่เฉพาะที่จะมาทำกับพระกับสงฆ์ ถ้าท่านผู้ใดไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะหิ้วปิ่นโตไปถวายหลวงพ่อในวัด หรือไม่มีเวลาที่จะออกไปตักบาตรหน้าบ้าน ให้ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ของเรา ได้บุญ และทำบุญกับคนอื่นๆให้แก่คนกำพร้าอนาถาคนขอทานตกทุกข์ได้ยากได้บุญทั้งนั้น แม้ทำบุญนอกพระพุทธศาสนานี่ก็ได้บุญ แต่ที่ท่าน ว่าทำบุญนอกศาสนาเนี่ย ถ้าหากว่าใครไม่นิยมที่จะทำ มันเป็นเรื่องทิฏฐิมานะ เรื่องถือตนถือตัวถือเราถือเขา ในเมื่อจิตใจของเรามั่นต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไปกราบลงในโบสถ์ฝรั่งมันก็ถูกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ของเราถ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในใจมี ถ้าไม่มีในใจไปกราบที่ไหนก็ไม่ถูกอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราถือเอาใจเป็นใหญ่ อย่าไปรังเกียจเวลาเขาชวนเข้าโบสถ์เขาทำพิธีก็อ้าวทำไปกับเขา แต่ใจเรานึกถึงพระพุทธเจ้าของเราไม่เสียหาย